สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะเด้อนะคะกับ SpS Channel ตรงนี้ค่ะ วันนี้ปูจะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปที่คริปโตเคอเรนซีกันนะ กับแอปนี้เลยนะคะที่หา Bitcoin หรือ BTC ฟรีค่ะ เป็นแอปของค่าย B Programmer ที่มีชื่อว่า BFast BFree นั่นเองค่ะ ถือได้ว่าครั้งนี้มาทบทวนว่าแอปนี้ยังหาเงินได้อยู่นะคะ แล้วก็ปูยังมีในเครื่องเก็บไปเรื่อยๆ และเพื่อนๆก็ควรมีไว้ในเครื่องเช่นเดียวกัน แอปนี้ถอนปุ๊บจ่ายปั๊บนะคะ ถือว่าโอนไวเลยล่ะค่ะ ส่วนรายละเอียดหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นยังไงนะคะ เราไปลุยข้างในแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ เข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสีประจำแอปนี้เนาะก็ออกโทนสีส้มๆนะคะ คล้ายๆกับชุดโกโกวาเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ค่ะยอดคะแนนของปูนะมีอยู่ที่ 116,055 คะแนน และแอปนี้สามารถโอนเข้า Coinbase นะคะ และการลงชื่อเข้าใช้นั้น อีเมลที่เราสมัครแอปนี้กับสมัครแอป Coinbase ต้องตัวเดียวกันเหมือนกันนะคะสำหรับวิธีการเล่นนะคะก็ไม่ยากเลย ให้เพื่อนๆกดคำว่า go นะคะ แล้วก็มันก็จะแรนดอมไปที่ตัวเลขเหล่านี้ พอไปที่ตัวเลขเหล่านี้นะคะ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆจะได้ดูโฆษณา พอดูโฆษณาจบแล้วถึงจะได้คะแนนตามที่ไอตัวแรนดอมนั้นไปหยุดณตัวเลขนั้นค่ะ ก็มีต่ำสุดที่ 1 คะแนนนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 200 คะแนนนั่นเองค่ะ แล้วก็จำนวนเหรียญที่เราหาได้นะคะ อย่างช่วงแรกๆนั้นเขากำหนดที่ 1,500 ถ้าเราได้คะแนน 1,500 ทุกๆ 15 นาทีนะคะ เขาก็จะให้เราหยุด แต่ณปัจจุบันนะ ครั้งล่าสุดนะคะ ที่ปูเคยแคปหน้าจอไว้ ถ้าเราได้คะแนนที่ 2,500 คะแนนใน 30 นาที เขาก็จะให้เราหยุดพัก 30 นาทีนั่นเองค่ะ เขาจะมีการอัปเดตตรงนี้อยู่เรื่อยๆ เราต้องตามให้ทันนั่นเองค่ะสำหรับองค์ประกอบนะคะของแอปนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆ รวมไปถึงเมนูถอนด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกข้อเสนอต่างๆที่เขาให้เรานั้นหาคะแนนเพิ่มได้นะคะ ก็จะเป็นการเล่นเกมทำแบบสำรวจ ตรงนี้ก็จะเป็น เมนูการเชิญเพื่อนนะคะ คือตรงนี้ทำแบบสำรวจนะ ทวนอีกทีหนึ่งนะคะ และวันนี้ปูจะไม่พูดอะไรมากนะคะ เล่นให้ดูครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปที่คำว่า go เห็นไหมคะแนนขึ้นแล้ว หลังจากที่มันแรนดอมไปหาคะแนนตรงจุดใดจุดหนึ่งนะคะ โฆษณาก็จะเด้งขึ้นมา แล้วก็เขาจะมีข้อความเล็กๆอยู่ข้างล่างว่าเรานั้นต้องดูวิดีโอให้จบนะคะ ถึงจะได้คะแนนนั้นไปค่ะ อีกสักรอบไหมอีกสักรอบนะคะ รอบนี้ได้ 44 อีกสักรอบเป็นรอบที่ 3 ก็แล้วกัน รอบนี้บวกอีก 40 นะคะ ไปที่เมนูเชิญเพื่อน ปูขอฝากรหัสเชิญของปูด้วยนะคะ VPYXQL VPYXQL นะคะถ้าใครสนใจแอปนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะแชร์ลิงก์แล้วก็วางรหัสเชิญไว้ให้ค่ะ ตอนนี้นะคะปูจะไปถอนให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะคะ ว่าไอยอด 100,000 กว่าๆนั้นจะได้ BTC อยู่ที่เท่าไหร่ พอเราคลิก เมนู 3 ขีดมุมซ้ายบนนะคะ คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอแบบนี้ เจออีเมลของเราแล้วก็คำว่าเคลมค่ะ ก็ให้กดคำว่าเคลมนะคะ ก่อนที่จะเคลมอีกรอบหนึ่งนั้น เขาก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะคะว่า เราชัวร์ไหมที่จะแลกคะแนน จำนวนเท่านี้ แล้วก็จำไว้ด้วยว่าคะแนนจะแตกต่างจากเหรียญที่เป็นหน่วยซาโตชินะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันสแปมเนาะ เราสามารถถอนได้อีกครั้งอีก 3 วันข้างหน้าประมาณนั้นนะคะ ถ้าแปลไม่ผิดเนาะ เรามากดคำว่าเคลมต่อเลยค่ะ หลังจากที่กดถอนนะคะ ก็ให้ดูโฆษณาหลายรอบมากก็เลยตัดสินใจ กดออกมานะคะ ที่หน้าเล่นเกมเลยสรุปว่าถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคะแนนตอนนี้ก็หายไปแล้ว ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าฟรีเขาจะมี promotional code นะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆไปกดติดตามเพจเขานะคะ แล้วในแต่ละวันเพจเขาจะมีรหัสมาให้เรากรอก เพื่อที่รับจำนวนคะแนนเพิ่มนั่นเองค่ะ ยอดเงินเข้าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูที่อีเมลกันค่ะ เรามาที่อีเมลแล้วนะคะ Coinbase ก็ส่งเมลมาว่าทาง B Programmer นั้นเพิ่งส่งเงินให้เราค่ะจำนวนน่าจะ 1,600 ซาโตชินะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 23 บาท 7 สตางค์นั่นเองค่ะ ตรงนี้คืออีเมล ทีนี้เราไปเช็คที่บัญชี Coinbase กันค่ะ ไปที่สินทรัพย์นะคะ คลิกที่ Bitcoin ตรงนี้ก็ได้ เรามาที่สินทรัพย์ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าไปแจ้งเตือนตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ มาเช็คที่ Bitcoin กันก่อน แล้วก็มาคลิกตรงแถบตรงนี้นะคะ คลิกอีก ประวัตินะคะ ประวัติการรับเงิน ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการรับเงินนะคะ ราคาต่อเหรียญเขาก็บอกไปจาก B Programmer วันที่ 24 มีนาคม 65 เวลา 19:25 น.หมายเหตุค่ะ ก็ใครส่งเงินให้เรานั่นเองแหละนะคะ ก็คือ BFast BFree ของค่าย B Programmer นั่นเองค่ะ แล้วก็เขาขอขอบคุณ User ทุกคนนะคะ ที่ใช้แอปของเขา แล้วก็สถานะตรงนี้ค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบแอปนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดตามลิงก์ได้เลย เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้ และถือได้ว่าแอปนี้เล่นไม่ยากนะคะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วย และปูขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel SPS Channel ฝากด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ตอนหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ